นั้นหรอก ถ้าทุกวันนะไม่มีอะไรหรอก
หลายรอบนะ
อืมไม่มีอะไรหรอกถ้าอย่างนั้นนะ
กูเห็นอยู่ข้างหน้าแบบ
ไม่มีอะไรเหี้ยอะไรล่ะมีสิ
มึงเคยเห็นแล้วเหรอ
ฮะก็
เคยเห็นแล้วเหรอ
หลัง บ้านคนตายไง
อ๋อมีคนตาย
เออแล้วหมามันหยุดอยู่ไอ้ตรงหลังบ้าน
อืม อ๋อ
ว้าย
เอา
มา
ให้ที
ซ่อมไปซ่อมไป
ให้
มา
มึงให้
ให้ที
นี่มานี่
มาเออให้ทีลุกขึ้นมานั่นแหละซ้อมสี่เนี่ย
อ่า
มาละ
ยัง
นู่นไงนู่นไงข้างหลังอ่ะอัศวินอ่ะ
ได้ยินเสียงหัวใจเฉย
อยู่ข้างล่างนะเดินเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวก็มีคนลงเว้ย ทำไมต้องเอากูอีกแล้ว
เออรับโค
เออ
รับ รับโค
มันรู้ไงว่ามึงจุกเก่งมันก็เลยไปหามึงก่อน
รู้ได้ไง
รู้ดิ นั่นไงเห็นป่ะชมไม่ได้เฮ้ยเอ้ยล่วงเลย เอาหลังกูจะไม่ชมมึงแล้วเกม
ซ่อมไปเลยสี่คนนั้นอ่ะ
เออ
อืม
สี่คนเลยเหรอ
หืม
มึงนับยังไงอ่ะ ก็มึงอีก
เดี๋ยวให้แบงค์ไปช่วยปุ๋ย
ใช่ใช่ ใช่
ทางนี้ดีกว่า
ครับ
อาบาส
ฮะ
แบงค์
วิ่งมาดิ
กูยังหาโทเทมไม่เจออะ
ก็วิ่งหาสิ
จริงๆหน้าที่รักษาไม่ใช่หน้าที่กูนะเกม
มันคุยกับลูกหรือคุยกับกูวะ คุยกับลูกหรือคุยกับกูเนี่ยกูงง
มึงโดนไล่อยู่ป่ะเนี่ยเกม
กูโดนไล่อยู่
โดนโดนกูโดนอยู่
มึงปัดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ระวังกันไงแล้วเดี๋ยวมันก็โดนแขวนกันหมด
เออ
กูหลุด
หลอก เห็นไหมกูหลอกแล้วกูก็หลุด <laughs> แล้วเครื่องที่มึงปั่นอยู่ไหนอะ
นู่นมุมแมป
บ้านสี่เหลี่ยมมีโทเทมเกม
โทเทมไฟอ่ะ
เดี๋ยวกูจะไปนะ
โทเทมธรรมดาเนี่ย
<laughs>
ไม่มี
มันวิ่งไปบ้านใหญ่แล้วมันวิ่งไปบ้านใหญ่แล้ว
มาแล้วว่า
โอ้โหแม่งกระทืบเหี้ยล็อตต้อมต่อ
เนี่ยแล้วไอ้เหี้ยเอ
ยากไป้
ย
นั่นไงเพราะมึงปั่นพวกกูไงถามว่าโดนไล่ไหมบอกยังโดนไล่อยู่นั่นไงโดนเลย
มันคนละกรณีกัน
<laughs> ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเว้ยเกมเว้ย เอ้า มันไม่เอามึงต่อแล้วนี่
เออหนีสุดชีวิตอะ
โอ้โห
โดนเครื่องปะเนี่ย
ลูกน้องมันนานมากว่ะ
เกม
ลูกน้องแม่งนานจริง
อยู่ปะ
อยู่ดิ
โอ้โห my god โอ้มีเช็คที่นี่ด้วย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหอะไรกันวะ
ไม่ค้าง
อืมอุ้ยวิ่งติดคุยเอ้ย
ติดไว้เอ๋ย
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อะไรเซนเซน
ตบนี้มันต้องตบแล้ว
โอ้ยเคลียร์แล้วไงที
ติดจ้ะ
มันไม่เกี่ยวอะมันก็ติดกันแหละแต่ช่างมันเถอะ
แต่กูว่ามันมานะ
ไม่ไล่บาสอยู่
เดี๋ยวมันติด
โอ้ยเฮียไอ้เฮียมันปล่อยลูกน้องโอ้โห
เหรอ
มันมี
มันติดกันเหรอไอ้เครื่องเดิมที่พวกมึง มาช่วยกันซ่อม
มันปล่อยลูกน้องดักกูอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรติดแล้วช่างมัน ไปทำให้มันไม่ติดแล้วกัน
อ่ะ ทำให้มันไม่ติดแล้วกัน
เอาเบิด
กูนี่อย่างชอบโอ้โหไอ้บาสแม่ง แหวนระเบิดอีก เมียมา
เออ อะไรนะ
มาว่ะ
เออ ไม่มีคนมาช่วยเลย
เอ้าชิบ
กูบอกแล้วว่าอย่าเนียนทีมึง
เนียนอะไรกูมองอีกทาง
อะไม่ เอาเหรอ เย็นใน
กูไม่ได้เนียนกูแบบ
ครับครับ
คือกูมองอีกทางอยู่ <laughs> กูนึกว่ามันมาทางนั้นมีคนไปช่วยบาสป่ะเนี่ย
ไม่มี
เดี๋ยวไปช่วยเอง
ไม่มี
กูต้องจับเครื่องอ่ะ
ตอนนี้
ถ้าไม่มีคนซ่อมอ่ะ
ไป อยู่ได้ปะ
ไปฮิวเลย
My God เฮ้ยมันคุมเครื่องแล้วเนี่ยคุมเครื่องแล้ว เอาแล้วมันเจอกูแล้วมันเจอกูแล้วเฮ้ยกูขอเล่นบ้านเหลี่ยมใครวะใครอยู่บ้านเหลี่ยมออกเลย
ไม่
ออกแล้ว
ออกเลย
กูเหรอกูไม่ได้อยู่
โอ้บ้านเรียมอยู่ฝั่งนู้นเราเห็นไหมน่ะ
บ้านเหลี่ยมออกไปเฮีย
ฝั่งขวามือ
ชิบหายแล้วกู
โอ้
โอ้โหแม่งเลย
เดี๋ยวแบงค์มึงมีหลุดจุก
หลุดทุก
เออ เออรู้แล้วว่าเสียงดังเซนเซน
<laughs> โดนบ่นเหรอ
เปล่าเสียงมือถือมันเบาลงเลยบอกให้กูเปิดเสียงให้มันดังหน่อย
มีคนไปช่วยอ๋อ
มึงไม่ต้องมาเป็นห่วงกูถ้ากูยังไม่ได้
มันมา
นะ
วิ่งละ
ถ้าแบงค์ไม่ได้เอก
เอาแบบนี้แหละ
แค่มึงไปซ่อมให้มันเร็วแค่นั้นแหละขอแค่อย่างเดียวเลย
โอ้ ชิบหายแล้ว
เนี่ยดูเลยนะทีมกูจับเครื่องคนเดียวเลยเห็นนะ ไอ้จัด
กูโดนไล่อยู่ ไปแล้ว เออหมาอยู่ไหนหมาอยู่ไหน
มันกลับมามันโซนเครื่อง
กลับมากูโดนฟัน
อัพเห็นเครื่อง นะ
เห็นกูเห็นเครื่องข้างบนอยู่อ่ะ
ควรเอาเครื่องเนี้ยเครื่องนี้มันคือศูนย์กลาง
อืม
สามเครื่องก็ติดกันอยู่นะ
ไม่ เปิด ยัง
โอ้
แม่งมาโดนแขวนอะไรตรงนี้เนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อืมอืมอืม
หาเกมอ่ะ
มันมีกระทืบแล้วทำให้ซ่อมยากไง
เลยได้ไหมน่ะ ไปดึงเลย
มันต้องหนีอ่ะ มีให้ที่ไหมเนี่ย
เครื่องเดิมเครื่องเดิมขอเครื่องเดิมให้เสร็จก่อน
ซ่อมเลยนะ มีบาสอยู่ บาสแตง
แบงค์ไป โอ้โหกูไม่น่าวิ่งเข้า
มันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว
แบบ
เฮ้ยมันกลับมา โอ้โห เรียบร้อยกูล้มแล้ว โอ้แม่งนายฮันมันหน่วงเวลาน้อยมากอะ
อืม
กดยากว่ะแพทเนี้ย ถ้าแพทที่แล้วอะที่ว่ามัน ไม่ติดไอเนี่ยอะไรไม่ติดกฎกำบังอะไอไม่ติดไออะไรวะบาดเจ็บอะอันนั้นยังง่ายกว่านะหลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยนะ
อืม
ไอ้นี่แม่งยากอะ เหี้ยต้องให้ตรงจังหวะแบบวิต่อวิเลยอย่างนั้นเลยอะ
อันนี้คือกดแล้วมันยังไม่ได้ไป เลยใช่ไหม
เออมันกดยากขึ้น
อืม
ช่วยแบงค์หน่อยช่วยแบงค์หน่อย
เดี๋ยวไปช่วยเอง
เฝ้าเครื่อง
กูเอามือนะแบงค์ เอาละเอา
ก็เอาเลย มันมาแล้ว
ไปแบงค์ไปแบงค์ไป เอากูเอากู
ไปแบงค์
พอแมตช์นู้น
ไปตรงนู้นไหมจะไวกว่าเปล่า
โดนด้วย
ต้องลากออกไปไกลเครื่อง
อืม
ไปที่แมตช์นู้นมันนู้น แมตช์ใกล้ๆแมตช์ใกล้ๆ
ลากออกไปไกล
นู่นนู่นนี่นี่นี่มีเครื่องอยู่ตรงนี้แบงค์นี่นี่นี่
เอานู้นเอาตรงนู้นก่อนเอาตรงนู้นก่อน
ตรงนี้ก่อนนะ
ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าไม่เอาตรงเนี้ยแพ้
เออเอาตรงนู้นก่อนยังไงก็ต้องเอา
อืมอืมอืม
มันวนกลับไปนะหลุด
หรือว่าจะปั่นหัวท้ายกันสองคนสองเครื่องเอาปะ
ไปนะได้อยู่นะ
ได้อยู่
เอาสองคนสองเครื่องหัวท้ายกูเอาในป่าน
โอเค
ไปปั่นนู่นเนี่ย
สุดขอบ
ไอ้เครื่องอยู่ไหนวะ
อีกเครื่องก็ที่กูบอกไงข้างๆบ้านเหลี่ยมอ่ะ
ข้ามมาเหลี่ยมได้ เฮ้ยกระโดดทำไมวะน่ะใครอะ
โอ้ กูดึงมันไง ไม่มาว่ะ
มา
เอา
มาแล้ว
กูไปก่อนนะ กูฉีก เอาแม่งเอาทางนู้นอีกอ่ะกูทางนี้ก็ได้ไม่มีละ
สามคนคนละมุมเลยก็ได้นะ
อืม
อย่าโดนตีอย่างเดียวพอ
ใช่ ห้ามโดนตีเด็ดขาด
ไอ้ทีแล้วมึงไปทำอะไรอยู่เนี่ย
ซ่อม แต่เครื่องเมื่อกี้โดนไล่ไปทางนู้น ไล่ของกับแบงค์อะ แป๊บนะ
ใครก็ได้ไปช่วยบล็อกแบงค์ไปกูใกล้จะเสร็จแล้วกู 80% แล้วเนี่ย ถ้าช่วยบล็อกได้แบงค์จะได้ติดอะดรีนาลีนได้ด้วย
ไม่ได้มันสองเครื่อง
เอา
เออว่ะสองเครื่องอยู่ว่ะ
จะปล่อย
นึกว่าเครื่องเดียวแล้วนะเนี่ย
ทีวิ่งมาเครื่องกูด่วนเลย
อุ้ยชิบ กูโดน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 
โว้ยเอ้ยความยากเกิดขึ้นละเสร็จเครื่องหนึ่ง อย่างนี้
อีกเครื่องนึงอยู่ไหนอ่ะ
ก็กูติ๊กเหลืองอ่ะบาสโว้ย
เออเห็นอยู่กับข้างบนน่ะแล้วเครื่องที่ทีมันซ่อม
แล้วเหลือแค่เครื่องเดียวมึงไม่ต้องคิดอะไรมากแค่เครื่องเดียว
นี่ไงเครื่องนี้ไง
ไปจัดการไปจัดการ
เครื่องนี้ไงห่างออกมาจากสองเครื่องนั้นเนี่ย
โหมันไม่ห่างเท่าไหร่นะแต่มึงปั่นเลยเอาเครื่องนั้นแหละ มันห่วงเครื่องกูละเพราะเครื่องกูใกล้เสร็จ
โอ้โห
อุ๊ย
ไอ้เหี้ยอีกทีนึงเออ โอ้ยมันไล่กูเอ้าไล่ทีไม่ใช่กู
มันไปเอามึงแล้วแบงค์
เออเออ กูวิ่งไปรักษามัน
ไปนึงนะ
มันห่วงเครื่องรู้ละ
โอ้ย มาไหม
มา เดี๋ยวกูไปดาว
ไม่มาอุ้ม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 
ทันบอกวะ
โอ้โหแขวนตรงนี้ด้วย
โอ้ย แม่งเอ้ยจะเสร็จอยู่แล้ว เฮ้ยใครช่วยทีหน่อย ไม่ได้ละ ไปอีกทีกูเฟดกูตายเลย
เครื่องอื่นไหม
บาสช่วยได้ปะ
เที่ยวไอ้
ได้ได้ได้
ชมที่เคารพ
ว่ามันเห็นกูปะวะ
โอ้มันเห็นกูละ เดี๋ยวก่อนรอจังหวะช่วยก่อนเดี๋ยว
มันวนอยู่แถวเครื่องอะ มีเครื่องอื่นอีกไหมเนี่ย เขาตัวเทปไหมนะ
ไอ้ทีหนีไปไกลๆเลย ไม่มีแค่สามเครื่องนี้แล้ว
โอ้ยเครื่องกูเหลือศูนย์แล้วอะ
มันวนเครื่องที่เราซ่อมกันเมื่อกี้ โอ้ยปล่อยลูกน้องดักด้วยนะ
มีเครื่องไหนอีก
ปากแล้วโอ้โหแม่งเลยแบบติดกันแบบสุดๆเลยอ่ะ
อืม
โอ้ต้องตื้อมันว่ะต้องตื้ออ่ะ
อ่ะกูอยู่เนี่ยตู้ห้าเครื่อง
กูอยู่เนี่ย
หรือมึงจะเปิดตู้ไหน กูเจอของดีละ
มันเจอกูแล้ว โดนเครื่องเว้ยไม่ยอมเว้ยเฮ้ย
โทเทมมันโทเทมย้ายเหรอ
ย้ายย้าย
กูว่าอยู่ตรงนั้นก็ดีแล้วนะ
เฮ้ยกูล่อไปไกลกูล่อไปไกล
เฮ้ยกูเอาอ่ะ พี่ช่วยแตะหน่อยโว้ย
ว่าอยู่กับมันเนี่ย
มึงกระจายซ่อมมันคนละเครื่องเลยให้มันงงดิ
มันอยู่ตรงไหนอีกเครื่องอ่ะ
กูเล่นไกลเลยกูล่อมาไกลมาก
หลังเนินอยู่หลังเนิน
หลังเนินนะ
ไอ้ตรงโทเทมมาข้างหลัง
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมา
อ่าโอเคโอเคไป
หลังนู้นนู่น หลังนู่นต้นไม้นู่น กูบอกให้ไป คำว่าซ่อมคนละเครื่องอ่ะไม่ใช่ซ่อมเครื่องเดียวกันอ่ะมันต่างกัน
มันมีกี่เครื่อง
มีสาม
สาม
อีกเครื่องอยู่ไหน
ก็กูบอกว่าอยู่ตรงโน้น
เมื่อกี้มึงยังไม่รู้อีกเหรอ
ตรงโน้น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 มึงเห็นกูไหมมึงเห็นกูไหมเนี่ยฮะกูอยู่ตรงเนินเนี่ย
นายก็ไม่เห็นมึง นายวะ
โอ้แม่งเอ้ย
เนินเหรอ
แม่งเอาเดี๋ยวมึงมาซ่อมตรงนี้แล้วกันอะเดี๋ยวกูไปตรงนู้นเองก็ได้อะ เอาตรงเนินไปนะ
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ย
โอเค
<laughs>
ใจเย็น
มึงเล่น
แม่ง
ใจเย็น
กันไปเลยนะ ตาสุดท้ายละพอละ
บอกคนนี้มันบอกยากจริงๆเลย
เอาก็ไม่เห็น
โอ้โหกูโคตรเกลียดเลยอะ skill กระ
มาแล้วน่ะ
มันแล้วไอ้นี่อ่ะ
โอ้ย บาสบาสอยู่ให้ก่อน
เอามันรอดแล้ว ไหน มา
Killer สบายแล้วเนี่ย
เออมันสบายกดดันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
หนักไมค์อะโอ้
ซ่อมคนละเครื่องอ่ะซ่อมคนละเครื่อง
บาสไม่ไล่มึงบาส
อืม
ไม่ไล่
มันปล่อยลูกน้องเว้ย
บาสแต่กูเอาลูกน้องโอเค
กลัวลูกน้องมาแล้ว
นี่มา มามามา แบบกูซ่อมกันให้เบื่อกันไปเลย
เดี๋ยวกูวางระเบิดเครื่องนี้ไว้
เฮ้ยเครื่องกู50%ละ อ่ะมันสแกนเครื่องกูแล้วเครื่องกูใกล้เสร็จ
ทีขึ้นไปเอ้า บาสเอาบาสเพิ่งแตะเว้ย
อืม
เฮ้ยเหมือนมันจะไล่กูเลยเปล่าวะ
เอ้าไอ้เหี้ยรีบกด แม่งกดดันแล้วรีบเลยคราวนี้
มึงดูกูซ่อมคนเดียวด้วย
อืม
มาแล้วบาส
เนี่ยกูซ่อมคนเดียวด้วย เนี่ยคนปังย่าได้ทุกครั้งเลยเนี่ย
อือหือ
ต้องให้เอาจริงไอ้พวกนี้
ไม่ต้องวิ่งหนีไปไกลหรอกเกมวิ่งออกมาห่างแล้วค่อยกลับเข้าไปใหม่ เกมต่อ
โอเค ไอ้เชี่ยมันกลัวเครื่องนี้ละ
อืม
โอ้โหกระทืบซะโอ้โหระเบิดอีก โอ้เครื่องกูหมดแล้ว
เฮ้ยเครื่องทีไปเครื่องละกูเครื่อง
อืม
ไปหาไอ้ทีแล้ว
มันมาแล้วเกม
วางระเบิดแล้ว อย่าโดนตีนะเว้ย บอกเลยว่ารำคาญอะเบอร์กลัวเนี่ยดีนะเอาตานี้เอามาบาสมัน
อ่า
ไม่หาไม่ มันกลัวเครื่องนี้ละ แบงค์ไปเครื่องมึงเลย
แม่งเนี่ย ระเบิดเนี่ยแหละที่ยากเนี่ย
กูเอง
เฮ้ยโอ้โหรอบนี้ตรงเป๊ะป่ะ
เฮ้ยมันไม่ได้กระทืบนี่ เอาเหรอ
กระทืบกูทำไปแล้วเมื่อกี้กู แก้ไปแล้ว
กูวิ่งกูนอกแมปไปแล้วกัน
กลัวเครื่องกู
เซต
เรียบร้อย แม่งเอ้ยน่ารำคาญ มันทนเล่นอยู่ได้ยังไง
อันนี้มันไล่ยาวเลยเฮีย มันไล่กูเว้ย
เอาเหรอ
อัดอยู่ไหน
กูอยู่บ้านสี่เหลี่ยม
โอ้อยู่นู่นเลย
จุ๊บปะ
ไม่มันไม่ไล่กู
กลับมายังอ่ะวกกลับมาเลย เปิดแล้ว
กูวกตรงไอ้นี่แล้วตรงโทเทมแล้วเนี่ย
เออเออ
อะไรวะ บ้านไม่อยู่ไหนเนี่ย
มา ออกเลยออกเลย
เนี่ยอยู่ตรงโทเทมเลยมาเทมรักษาเลย
อ่ะรักษาให้ ตานี้แต้มเยอะ
เออ
ยังเล่นหน้าหงุดหงิดที่ผายเลยไอ้ห่า ไล่ก็ไม่ไล่เล่นคุมโซนอีก
เออแม่งโซนไปโซนมา
พอแล้วมั้งนะไม่มาแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยมันก็ไม่เอาแล้วโอ้โหขนาดนี้เอาเรากันไม่ได้ มึงรู้ไหมครึ่งชั่วโมงอะตาเนี่ย
รอ
เออกูดูเวลามาไปครึ่งชั่วโมง
ดูแต้มดิ
โอ้โหแต้มยังต่ำเลย
โอ้ย 33,000อ่ะโอ้
โว้
คนละ30,000เลยอะ
เออ
เดี๋ยวกูมาแบงค์ประมาณ10 นาทีไปกินน้ำก่อน
เออเดี๋ยวพอแล้วเอาไว้
แบงค์มันเรียก
พรุ่งนี้ต่อ
มึงต้องติดมือ
บอกมาก่อนจี